สวัสดีวันที่ หก กรกฎาคมค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของปันสุขชาแนลนะคะ พี่ๆค่ะเอาหวังว่ายังไม่ลืมกันนะคะ มาเหมือนเดิม วันนี้มีคนโทรตามครูเอ็มว่าไม่เห็นเข้าช่องเลยเข้าช่องวันไหน เอาได้เลิกพอดีวันนี้ค่ะพี่ๆค่ะ ได้เลิกเข้าช่องผ้าไม่เยอะ แต่ว่าการันตีมีทั้งงานสวย แล้วก็งานมีตำหนิราคาเบาเหมือนเดิม ลายแปลกใหม่เอ็มเอามาให้ดูนะคะ ลายหายากวันนี้เเสียงแหบนิดนึงนะคะพี่ขา ใช้เสียงค่อนข้างเยอะช่วงนี้อา อาจจะเสียงดูฟังยากนิดนึงแต่แต่เข้ามาฟังหน่อยค่ะ <laughs> มาทนฟังน้องหน่อยวันนี้เดี๋ยว มีผ้าสวยๆแล้วก็ราคาเบานะคะพี่ขาอย่าเพิ่งหายไปไหนนะไม่ไม่เยอะมา ชมกันหลังเลิกงานนะคะ ผ้าสวยๆราคาถูกค่ะพี่ขา วันนี้เอ็มเปิดให้เอาเอา งานมีตำหนิก็มีนะคะแต่วันนี้เปิดเปิดขอเปิดงานสวย สวยสวยมากไหมบ้าน วันนี้พี่สาว ทอเสร็จแล้วก็ได้ส่งมาให้เอ็ม เมื่อประมาณบ่ายโมงนี่แหละเอ็มก็เลยเอ้าขายก่อนเข้าช่องก่อนก็คิดถึงพี่ๆด้วย ชัดไหมเอ่ยหลังเลิกงานออกโทนม่วงนะคะพี่ขาโฮเปราะ โทนม่วง โฮเปราะทอใส่เครืออ่าอันปรมนะคะ อยากบอกว่ามันสวยมากพี่ๆดูมัดเป๊ะมากมัดลาย แล้วก็สีเอ็มว่าสีเขาลงตัว กำลังดีแล้วก็งานดีมากค่ะไหมน้อยนะคะไหมบ้านไหมน้อย ผืนนี้จะราคาสูงกว่าเขานิดนึงนะคะนะคะพี่ขางานดีจริงๆแล้วก็งานมาสวยมาสูงแล้วก็แต่ว่าสูงก็ไม่ใช่ว่าสูงปรี๊ดนะงานเอ็ม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทราคารวมส่งนะคะพี่ขา มาชมกันหน่อยค่ะหลังเลิกงานวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะพี่ขา งานสวยๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะพี่ขาเจือยเขาสีแดงข้างหน้าสีแดงค่อนข้างสวยเนื้องานเป็นงานโทนม่วงแต่ก็ไม่ใช่ว่าม่วงจ๋านะคะงานสีประมาณนี้สีจริงเลย สวยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะตั้งกล้องสวย ลายนี้มาทีไร หมดไวนะคะใครชอบโฮเปราะก็รีบเลยพี่ๆเชิงบนเชิงล่างนะคะเชิงบนเชิงล่างเป็นลายโคม แล้วก็เป็นเชิงเทียนขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ รายละเอียดของงานสามารถสอบถามเอ็มได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม เก้า อ่า ทักไลน์ก็ได้นะคะพี่ขา ไลน์ก็เบอร์นี้แหละ บางทีเอ็มไม่ไม่ไม่ได้ตอบไลน์พี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ งานเข้าค่อนข้างหลายทางเหมือนกันทั้งงานล่างงานหลวงเนาะ เอ็ม มาอุดหนุนครูเอ็มหน่อยค่ะ ผืนที่หนึ่งนะคะ เก็บสะสมได้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สวยเด้อผู้ใดชอบแบบนี้ ผืนที่สองให้ราคาเบาเหมือนเดิมนะคะพี่ขาโอ้ยขออภัยในความระยงระยางเอ็มยังไม่เย็บริมเพิ่งเอามา มันมีสามตะกอค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ขนาดมาตรฐานค่ะกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะ ลายประยุกต์นะคะลายนี้โทนออก ชมพูม่วงแต่ก็ส่วนมากก็เป็นชมพูไล่มาด้วยเหลืองด้วยเขียวนะคะพี่ขามัดผสมไปด้วยดอกมะเขือแล้วก็ประยุกต์เข้ากับมีนาคน้อยตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ น่าสวยไปอีกแบบนะเนื้องานดีน้ำหนักดีไหมบ้านทั้งหมดค่ะวัดรอบนี้ เบามากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทสำหรับราคาก็เบาเหมือนเดิมค่ะเอ็มก็ อยากให้มันหมดก็เอามานะคะ งานพี่สาวแกฝากขาย อุดหนุนฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ผืนที่สองนะคะพี่ขาลายประยุกต์สวยๆ เอาเอาสีนี้ดีกว่า ขออภัยในความไม่พร้อมนะคะ <laughs> มาหลังเลิกงานก็อยากมา นี่ สีอ่าเป็นงานอ่าเครือสีม่วงแต่ทอด้วยสีฟ้า ข้างล่างเป็นเชิงแดงแบบนี้นะคะพี่ขาสวยแล้วก็พิเศษเหมือนเดิมงามเด้นี่ ไหมบ้านนะคะอ่า ดูใกล้ๆเนื้องานเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆขาเครืออันปลมแต่ไม่ไม่ได้สอดสีขาว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคาเดียวราคานี้ถูกถูกมากๆค่ะสวยมากๆ สวยเด้ อยากได้ก็ทักมาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม เก้า ผืนที่สามนะคะ ส่วนมากจะเป็นลายประยุกต์นะคะ พี่ๆขาบางทีถามเอ็มเอ็มก็ยังงงแล้วก็กลับไปถามพี่สาวเอ็มอีก ก็ประยุกต์ระหว่างลายโคม มีลายแหวนเพชร มีผสมผสาน แต่เป็นชื่อมงคลทั้งหมดอะค่ะพี่ๆขา ใกล้ๆเนาะแบบนี้ ผืนนี้สวย เอ็มให้ราคาเบาๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท งานไม่ไม่แพงสักผืน แต่แพงเป็นบางผืนเท่านั้นที่ว่าแบบพิเศษ แล้วก็เนื้องานดีก็จะแพงนิดนึง ผืนที่สี่นะคะพี่ค่ะ ตัวนี้เป็นงานโทนม่วงค่ะ แต่โดนแสงก็จะออกชมพูหรือเปล่า เป็นม่วงเดี๋ยวเอ็มถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่ง ผืนที่สี่นะคะ งานเป็นงานสามตะกอนะคะพี่ๆค่ะ เชิงบนเชิงล่างเป็นบายสี สำหรับผืนที่สี่ มัดด้วยสีขาวนะคะ เนื้องานพื้นเขาจะเป็นออกชมพูโทนม่วงเนาะ ชมพูม่วง เออ พูดผิด ชมพูม่วงค่ะ ให้ราคาเดียวไปเลย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคามิตรภาพเสมอสำหรับครูเอ็ม ขนาดมาตรฐานนะคะ อาจจะกว้างกว่าด้วยซ้ำผืนนี้ สำหรับผืนที่สี่นะคะ มันมีสามตะกอ อ่า ถ้าพี่ๆสนใจรายละเอียดก็ทักแชทนะคะ บางทีเอ็มพูดไม่หมด ให้รายละเอียดไม่หมด แต่ก็อยาก อยากมาให้มันหมดวันนี้ เหมือนฝนจะตก ตัวนี้ก็ใส่สวยเวลาไปตัด ผืนที่สี่นะคะ สำหรับมัดหมี่ผืนที่สี่ รายละเอียดบางทีก็บอกไม่หมดหรอกค่ะ แม่ค้าก็ จำลายไม่ค่อยได้ แต่ก็พยายาม <laughs> เดี๋ยวเอ็มให้ดูงานมีตำหนิเนาะ นกยูงมีตำหนิราคาเบามาก อยากขายออก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท บอกราคาก่อนแล้วจะ อืม ไหมบ้านเนื้อดีเนื้อหนา หนาเด้ผืนนี้ พี่ๆดูมองไม่รู้ใช่ไหมว่ามีตำหนิ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตำหนิงานอยู่ตรงนี้นะคะพี่ขา พี่มองดู อ่ะสีเขาเหมือนจะไม่ มัด แล้วมีตำหนิตรง ตรง ตรงหางนกยูงเนาะ เป็นสีประมาณนี้นะคะ ตำหนิเฉพาะตรงหางนกยูงนะคะพี่ขา เอ่อไม่ใช่ว่าตำหนิน่าเกลียดหรือว่าไม่สามารถใส่ได้นะแต่มันเป็นเหมือนอ่าถ้ามองไกลๆไม่รู้อ่าดูดูตัวอย่างนะคะพี่ขานกยูงมีตำหนิ นกยูงมีตำหนิผืนที่ห้ามองไกลๆไม่รู้เลยนอกจากเราจะมามองรายละเอียดใกล้ๆว่าสีเขาไม่เสมออยู่ตรงนี้ ค่ะนิดเดียวตรงหางนะคะพี่ขาไม่ได้เยอะเลยถ้าใครที่แบบไม่ซีเรียสไม่อะไรก็สามารถไปตัดใส่เก๋ๆได้นี่มองอย่างนี้มองไม่รู้นะพี่ๆนี่ ถ้าคนไม่สังเกตจริงๆไม่รู้เอ็มเอามาปล่อยที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ไม่มีหรอกค่ะราคานี้ไม่ได้ว่าตำหนิเป็นรูหรืออะไรไม่มีนะคะมีนิดเดียวที่เอ็มให้ดู ก็คือหางนกยูง เขามัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะสีมันเหมือนเหมือนเหมือนเข้าด้วยกันนะคะมันก็เป็นประมาณนี้ ผืนที่ห้ามีตำหนินะคะ มีตำหนิอีกผืนค่ะพี่ค่ะ ผืนนี้เอ่อไม่ใช่ว่ามีตำหนิเยอะนะคะเป็นไหมไหมเส้นใหญ่ผืนอ่ามีตำหนิผืนที่หกนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันม่วงตำหนิผืนที่หกขี้ไหมค่อนข้างเยอะมาก สีเสมอนะคะพี่ขา สีเสมอ แต่เนื้องานบางทีก็มันไม่ละเอียดเท่าไหร่ผืนนี้ก็จะมี หัวไหมเหมือน ขี้เยอะแล้วก็ แต่ไม่บางไม่อะไรนะคะยังโอเคอยู่ ผืนนี้ก็มาลดราคาเหมือนกัน สีก็มันมันถือว่าโอเคอยู่ก็จะมองเหมือน ตำหนิงานไม่ได้เยอะอะไรแต่เนื้องานไม่สวยเท่า ผืนอื่นเอ็มก็เลยเอามาลดที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สีเสมอดีแต่ขี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มันเป็นไหมเส้นใหญ่มากๆ แต่ถ้าใครเอาไปตัดกางเกงหรือไม่ซีเรียสอะไรก็ได้เลยค่ะขนาดปกติเด้อนี่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ผืนที่หกงานมีตำหนินะคะ เดี๋ยวใครทันคือทันเด้อนี่ไม่ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะคะ ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว คอกหมูมาสองผืนนะคะคอกหมูม่วง ม่วงเหมือนเดิมค่ะมาทีไรไม่เหลือสักผืนค่ะคอกหมูนี่ขายดิบขายดีนะคะอ่ะพี่ๆเขาเอาไปตัดสูทเก๋ๆอ่ะสำหรับไว้ทำงานเอาไปตัดสูทเอ็มก็เอาเพิ่งเอาไปตัดเหมือนกันตัวหนึ่งแต่ยังไม่ได้มาว่ามันผ้ามันเก๋ดีพี่ๆดู ไม่เชยนะคะพี่ขาใส่แล้วเก๋เหมือนกัน ลายคอกหมู ตีเกลียวด้วยอ่ะผืนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ มีสองผืนนะคะพี่ๆลายคอกหมู ของดี ผืนนี้สวยมาก เอ็มเก็บแล้วผืนหนึ่ง อันนี้ผืนที่สอง อ่าลายปราสาทตำบลตาหุบนะคะ ผืนนี้งาน งานดีแล้วก็งานงานสวยมากๆ ผืนนี้ขออนุญาตนะคะ เพราะว่ามันเป็นไหมบ้านพุ่งยืน เจ้าของเขาอ่าเอาเอามาสองผืนเอ็มเก็บไปแล้วหนึ่งผืน พี่ๆดูงาน คือมันสวยแล้วมันละเอียดมาก เอ็มอ่าขออนุญาตเปิดราคาที่ สองพันหนึ่งร้อย นะคะพี่ขาเข้ามาสูงจริงๆ อ่า เอ็มขออนุญาตจริงๆผืนนี้ เพราะว่ามันเป็นงาน คือคือมัด ละเอียดมากแล้วก็ พี่ๆดูว่าลายนี้น่ะไม่ไม่ไม่ค่อยมีมานะนานๆจะเห็นทีนึง เอ็มยึดครองไปแล้วหนึ่งผืน ไว้ตัดสวยๆเก๋ๆดูเชิงพี่ๆขามันมันน่าสะสมมาก สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ มันสวยจริงๆสวยมากๆเนื้องานก็ดีนะคะพี่ๆขา ไม่หนามากแต่ไม่บางนะคะเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนผืนนี้บอกเลยว่า ได้มาแบบพิเศษมากเพราะว่าเจ้าของเขาอยากขายค่ะปกติเขาไม่ขายเขาก็ห่วงของเขาเหมือนกันเขาเอาฝากเอ็มสองผืนเอ็มก็ยึดไปแล้วผืนหนึ่งถ้าสนใจผืนสุดท้ายลายปราสาทตำบลตาหุบนะคะพี่คะ ไม่ค่อยมีเสียงอาอาจจะเสียงเบาไปนิดนึงทักแชทได้เลยค่ะขอบคุณที่อุตส่าห์รับชมรับฟังน้องจนถึง นาทีสุดท้ายนะคะพี่ๆท่านใดขอบคุณที่ยังไถ่ถามแล้วก็ยังอุดหนุนเอ็มนะคะ รอบนี้ก็อุดหนุนอีกนะคะพี่ๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ